คุณหมอเกศกมลนะครับลูกความผมนะฮะซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ได้ได้คะแนนสูงสุด ตอนนี้กำลังโดนโซเชียลโจมตีอย่างหนักเกี่ยวกับประเด็นเรื่องว่ามีการซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาเอก ที่สหรัฐอเมริกาหรือไม่เป็นมหาลัยห้องแถวหรือไม่อย่างไร นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมาย นะครับ ตอนนี้เธอกำลังโดนโจมตีหนัก นะครับ ก็ขออนุญาต เรียนพี่น้องสื่อมวลชนในฐานะทนายความของหมอเกศเนี่ยว่าหมอเกศก็เตรียมประชุมในการที่จะ แถลงข่าวหรือว่า ชี้แจงในเรื่องนี้ต่อไปเร็วๆนี้นะครับก็ขอเวลาสักนิดนึง นะครับนะว่าจะดำเนินการตามกฎหมายหรือจะชี้แจงพี่น้องประชาชนอย่างไรและใครที่ใส่ร้ายจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะนะครับก็ขอเวลาสักแป๊บเดียวครับวันนี้วันนี้ผมติด บรรยาย เทคนิคการทวงหนี้ให้กับสถาบันการเงินทั้งวันก็เลยไม่มีเวลาว่าง นะครับนะก็ขอเรียนชี้แจงนะครับว่าหมอเกศกมล สมาชิกวุฒิสภา นะครับเรียนจริงจบจริงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่การซื้อปริญญาไม่ใช่ด็อกเตอร์ปลอมไม่ใช่ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ปลอมนะฮะศาสตราจารย์นี่เป็นศาสตราจารย์ในต่างประเทศไม่มีการกระทำอะไรที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นสำนักข่าวหรือใครก็แล้วแต่ที่กดไลค์กดแชร์หรือแสดงความคิดเห็นนั้นจะต้องแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะมันไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับหาก ใครเห็นว่าหมอเกศ กระทำการอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับไปร้องเรียนกกตไปแจ้งความดำเนินคดีได้อย่าใช้วิธีการ นะทำลายชื่อเสียงในสิ่งที่ไม่เป็นจริงอันไหนถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะบิดเบือนใส่ร้าย นะครับ นะคุณหมอ มีความจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับขอบคุณครับ